พ่อถนอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูมาอยู่หนูบ่เห็นได้ยินว่าไปเลี้ยงงัวหน้าพุ่นแม่นบ่ค่ะ
ครับไปเลี้ยงวัวดาวพุ่นล่ะ แต่งสั้นยังมามือใดคือเด้งัวไปพุ่นสามตัว
บ่งวดว่าหันหนูมาอยู่ แต่ว่าหนูบ่ได้สัมภาษณ์
มาอยู่ติ เออยายหมวงเว้าอยู่ ยายว่าว่ามาไปสัมผัส
ไปเลี้ยงงัวหน้าพุ่นแล้วงวดว่าหันคือได้ยินข่าวว่าถูก
เออ เออคือมันได้ได้หกศูนย์
เลขออกศูนย์หก
เลยออกศูนย์หก
ได้ได้บ่
ก็ได้ลอตเตอรี่ใบหนึงแน่ก็
อืม
บ่กล้าซื้อนั่นหลายก็เลยว่านั่น
หาแล้วคันบ่มาสัมภาษณ์ก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องร้อยถูก
อืม
<laughs> ฟันบ่จั่งใด
เลขกันจุดธูปเอา
จุดธูปธูปไปไข่นี่บ่
เออธูปไอ้ไข่
เดี๋ยวนี้ไข่กลับมาอยู่นำพ่อแล้วบ่
เออก็ไผก็มาอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันหนักบ่คือ องค์กรนั่น
อ๋อคนละองค์
คนละองค์อืม
องค์เก่าเซิ้นเพิ่นมาเพิ่นก็บ่มาติ
จักแล้ว
อืม บัดนี้งวดนี้ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าเนี่ยว่าฝันว่าไปปักใต้ไหม
เอ้าไปหาผู้ใดอยู่ภาคใต้
ป้าไป ขี่รถขั้นขาวไปขั้นนั้นขี่ขั้นนั้นสีปอนเงินไปออกก่อนที่ป้าไป
จ้า
ไปวัดไปพ่อ ไปพ่อหมองเอาถังไปส่งเขาเจ้าถังผสมอาหารนะ
จ้า
คนก็เลยแวะไปถามเอ้าเท่าเรียกหมูเราบ่ครับเพื่อบ่มีถังนั่นเนาะ
จ้า
เศร้าแล้วว่าท่านว่า บาดนี้ งัวบัดย่างมาใกล้มาใกล้บัด มาย่างมาบัดมาเบ่งลูกลง สองตัวใส่ข้าง
อืม
ๆลูกไล่ๆอันขาวดำ
งัวออกลูก
งัวออกลูกแต่ว่าเป็นคือหมาดิดิ
ออกลูกแฝด
เอาลูกแฝดเป็นสองตัวโอ้ยว่านั่นดอกกันดอกกันว่านั่นน่ะก็สิไปปักใต้สิประท่านขั้นนั่นข่อยว่าจังที่
จ้า
ไปเลยย่างออกมามาคือมาขึ้นรถ เด็กน้อยผู้ชายไปแล้วน้ำคนว่าสิไปน้ำเจ้า อืม
จ้า
ก็จะไปน้ำเจ้าเห็นว่า ห่วยไปจังไดมันขี่บ่ได้หลายคนที่ขี่ได้สองคนนึงนี่พ่อใหญ่ก็มากับเพิ่น น้องผู้นึงนี่ว่าซั่นดอก
รถอิหยังคือสินั่งได้สองคน
เป็นรถเก๋ง รถเก๋งเปียบน้อยๆก็เลยว่าบ่อยากให้ไปนำนะก็เลยว่านั่งบ่ได้บ่อยากให้เราไปนำ
อ๋อ จ้าจ้า
บาดนี้ บ่ไปดอกปักใต้สิอวยกลับเพิ่นว่าสิกลับคืนเพิ่นว่าตั้งใจบ่ให้เราขี่หน้าที่นั่น
จ้า อ๋อความหมายบ่อยากให้เลาไปนำ
บ่อยากให้เราไปนำก็เลยเพราะว่าบ่ได้ไปก็ไปเลยวันนี้ ไปออกไปบ่เห็นรถชน
จ้า
เป็นทางสองแวง เอาคันนั้นไปกวาดมันสิไปเส้นใดเนาะนี่
อืม
ไปฮอดแล้วไปแล้วบัดลงไปบัดไอ้นึงเดินบอกเจ้าสิลงไปหยังมองหันมันทางเวียงว่าซั่นว่าเจ้าคือว่ามาสะพานพี่ว่าซั่นว่า
จ้า
โอ้ยมันบ่ฮู้จักกันดอกว่า
จ้า
ไปปักใต้มีแต่ป่าแต่ดงปักใต้มันมีแต่ป่า
<laughs>
นี่แหละมันเป็นอัน ว่าฝันเห็นนั่น หมาคือเป็นคือหมาหน่อยตัวน้อยๆนี่ทำแขนนี่สองตัวเขาหลอดออกมา
ที่ว่างัวออกลูก
ว่างูเอาลูกกันนะ
ตีว่าจั่งใดบัดนี้งัวออกลูก
จักตีตีว่ายังได้เอาลูกก็ตีได้แค่หนึ่งแหละตีหนึ่งหยัง
งัวก็สิบ่เป็นสี่บ่
ว่าอย่างไร
ก็สิบ่สี่หนึ่งสี่สองบ่มันมีลูกมันมีสองตัว
อืม
อันเรารถเนี่ยรถที่ว่าขี่ไปภาคใต้ทะเบียนอิหยัง
บ่ได้เบิ่งทะเบียนเลยคันขาวรถเก๋งน้อยๆจักรถผู้ใดแต่ว่าขี่ขับไปนำกดเหล้าผู้ใด
รถไผ บ่บ่บ่ได้เป็นรถบ้านหลังนี้
บ่
บ่คันคันที่พ่อขับนั่นแหม
บ่แม่นรถหลังนี้เป็นรถอันจักรถผู้ใดก็ว่าเอามาให้ขับ สิไปปักใต้ทั้งพระเจ้าหั่นนะ
ได้บ่รู้ทะเบียน
แต่บ่รู้ทะเบียน
บ่แม่นรถบ่แม่นรถอยู่บ้านหลังนี้
บ่บ่แม่นรถ
ได้บ่รู้ทะเบียน
บ่เออแล้วบ่รู้ทะเบียน
คือความหมายฝันนี่ฝันให้ตีเอาว่างัวออกลูก
เออ
อืมคันหนูตีหนูก็ตีได้สี่หนึ่งสี่สองแล้วงัวก็สิเป็นสี่
อืม อืม
บัดนี้ลูกมันมีสองตัว
เออลูกสองตัว แต่ว่าเบิ่งกัน มือแรง เออมืออื่น
จ้า
ได้ได้แท้บ่แท้กับมืออื่น
จะจะขอ
จะขอ
อืม
ขอใส่กับความฝันสิไกลกันไกลกันบ่นะ
อืม ตีจั่งใดบัดนี้งัวออกลูก
ไปตีสิบเอ็ดนั่นล่ะ
อ๋อตีสิบเอ็ด
อืม
อืม <laughs> สิบเอ็ดคือไปลาวเมื่อคืนนี่เนาะ
นี่แล้ว
เมื่อคืนนี่เราสิบเอ็ดออกข้างล่างข้างบนออกหนึ่งสองหกอืมตีสิบเอ็ด
อืม ฝันเห็นแต่รถดิ วันฝันขึ้นแรกนั่นฝันว่าได้พากันญาติขึ้นรถนั่นรถร้อยสิบว่าซั่น
จ้า
เออ
รถอีหยังรถเมล์บ่
รถอันรถอันหกล้อ
จ้า
ร้อยสิบญาติกันขึ้นได้ไปน้ำแน่ไปน้ำแน่แขนขึ้นไป พ่อพ่อยังมาแรกมันมาออก
ทะเบียน
อัน
ออกสิบ
ศูนย์ ออกสิบปนี่แม่โอ้
ออก <laughs> ออกลาวสิบ
ยออกออกเล่าซะมันออก
ข้างบนออก
เออ
ศูนย์ห้าหกข้างล่างออกสิบ
ออกสิบมันละโอ้ยตั้งใจกูคันว่าแม่นมื้อนั้นที่สิไปซื้อสิบขึ้นว่าเนี่ย
อืมบัด
ย่างกันขึ้นรถร้อยสิบเลยนะ
บัดเมื่อคืนนี่มาออกสิบเอ็ดเลขลาวนะข้างล่างข้างบนออกหนึ่งสองหก
อืมเออ จังว่าบัดเดียวว่าฝันบัดมาเอาฝันว่าหมาสองตัวนั้นมันมาออกสิบเอ็ดก็ยังว่าโอ
อื้
ย
ม คัน อันงัวออกลูกสองตัวนี่ตีสิบเอ็ด
ตีสิบเอ็ด
บ่มันบ่มันสี่หนึ่งหนึ่ง เมื่อตีตีตีแค่เลขสองตัวสิบเอ็ด
จักก็ตีก็ตี กันตีหนึ่งก็ตีสี่หนึ่งหนึ่งสี่ได้นะ
อืมคันคันเลขสามตัวสี่หนึ่งหนึ่ง
เออ
เลขสองตัวตีหนึ่งหนึ่ง
เออ
แต่ว่านนทิยาตีสี่หนึ่งกับสี่สองแล้วมันออกสองตัว
อืม
ถ้าเบิ่งได้อพี่น้องผู้ใดสิตีถือ
อืม
อืมตีซ้ำนี่มันบ่ค่ะ
อืมตีเท่านั้นหรอก
ที่ว่าล่อให้ล่อให้เลยวันพระก่อน
อืม รอบรรพะเรียกบรรพะกัน
เลยวันพระแล้วโค้งสุดท้ายหนูจะสิมาตามใหม่
ผู้สุดท้ายเออจังไม่อีกวัน
อ๋ออันนี้พ่อถนอมตี
เออแต่ว่า คิดว่าที่เขาแน่นอนล่ะ
อืมอันนี้นนทิยาตี เบิ่งเด้อผู้ใดสิตีถือพี่น้อง ฝันงัวออกลูกสองตัว เคยฝันจั่งซี้เที่ยบ่
เคยฝันอยู่
แล้วมันออกตัวใด
มันจะมีหนึ่งเลยแล้ว
โอ้ฝันแบบนี้มันมีหนึ่ง
เออ
อืม สรุปเด้อพี่น้องพ่อถนอมฝันหน่อยๆฝันบ่หลายฝันว่างัวออกลูกสองโตวนะคะ เพิ่นตีสี่หนึ่งหนึ่ง <laughs> เลขสามตัวสี่หนึ่งหนึ่งเลขสองตัวกันหนึ่งหนึ่งแต่ว่านนทิยาตีสี่หนึ่งกับสี่สองเบิ่งผู้ใดสิตีถือพี่น้อง เพิ่นบอกว่าโค้งสุดท้ายจังมาตามอีกนะคะงวดที่ผ่านมานี่ใกล้ๆเลขออกมันบ่ค่ะจังได้
แม่นอยู่ ใจเลยออกนี่ละ
ถูกศูนย์หกแต่ว่าถูกบ่หลายเนาะ นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เอฟ ซี ตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์ได้เด้อค่ะนนทิยาอาจจะตีบ่ถือพ่อถนอมอาจจะตีบ่ถือแต่ว่านนทิยาตีแค่สองตัวอาจจะเป็นสี่หนึ่งหรือสี่สองพอแล้วตีสี่หนึ่งหนึ่ง แต่ว่าเลขหนึ่งหนึ่งมันออกประเทศลาวแล้วพี่น้อง โอ้วันนั้นก็ตีสิบบ่
ที่สิบ
ไปแย่งกันขึ้นรถรถ
เออรถร้อยสิบ รถหกล้อร้อยสิบพากันขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นน้ำแน่ขึ้นน้ำแน่รถมันรถร้อยสิบเนี่ย
อืม ออกลาว
วันมาออกเล่าวเห็นโอ้ยเห็นดอก
เอาละที่ฝันว่างัวออกลูกฝันแต่มื้อใด
พันมาขึ้น
ฝันเมื่อคืนนี่
เออ
อืมมันออกเมื่อคืนนี่มันออกลาว
อืม
มันออกก่อนก่อนจะฝัน
เออ
ก็บ่แน่เนาะ
แต่ว่าเบิ่ง เลยวันพระกันยังสิขอแล้วอันนั้น
เบิ่งใกล้ๆมือจังเลยวันพาไปจังสิขอนำไอ้ไข่
เออ เออขอได้ใครเดี๋ยวน้ำแดงให้กิน
จ้าคันหนูมาหนูมาสัมภาษณ์หนูก็สิมา ใกล้ๆเลขออกหนูจังสิมาถ้ามาหนูก็สิมาค่ำๆแบบนี้
เออเออ เออมาคำแบบนี้นะ
ขามาแต่เว้นนี่บ่เจอเด้อพี่น้องพ่อถนอมบ่เป็นคนธรรมดาเพิ่นดูดูขยันคัก ไปเลี้ยงงัวแล้วก็ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวขับรถไถแลนวันวัยรุ่นพี่น้องเอ้ยรถไถสีส้มวัยรุ่นบ่ต้องแข่งกันกับเพิ่น <laughs> คนนี้ยังแข็งแรงให้พี่น้องสรุปว่าแนวทางของพ่อมีส่ำนี้เด้อค่ะสี่หนึ่งหนึ่งนะคะ กับนนทิยาตีสี่หนึ่งสี่สองเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเดี๋ยวใกล้ๆมือจะมาตามโค้งสุดท้ายให้นะคะ อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่เสียสละนั่งคุยนำนะคะให้
อืม
เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะ
น่ะได้